วันนี้มาพบกับกลุ่มอาหารภาคเหนือนะครับ
ครับผม
คุณมาติดตามดูรายการอาหารที่เขาทำกันเลย
ไป
ผมที่อาหาร
ไปครับ อันแรก
โอ้น่ากินมากเลยนี่คือเมนูอะไรครับยำไก่ครับยำไก่ครับ โอ้
จิ้นไก่ไม่ใช่เหรอ
โหสุดยอดเลยเป็นไงบ้างครับดูท่าน่ากินมากน่ารับประทานมากเลยครับผมคุณรู้สึกว่ากลุ่มนี้รู้สึกหอมฉุยมากครับ ส่วนกลุ่มอาทิตย์ที่แล้วมีกลิ่นสไตล์ภาคใต้เยอะไปหน่อยครับสตอครับผมมาดูเมนูต่อไปที่คุณปนัสกำลังสับหั่นอยู่ครับดูเลยครับ
เหม็นเหม็น เอาไม่มันสูงไม่เข้า
ไม่ต้องสูบไม่ต้อง
นี่คือเมนูเม็ดแตดนะครับ
เมนูอะไรนะครับ
แตดครับ
เฮ้ย เอาดีครับผมเมนูอะไรนะครับ
แตดเป็นแตดแตดคนแตดมนุษย์อะ ไม่รู้เหมือนกัน
ยำครับเมนูอย่างนี้เขาทำยำครับ
แล้วผมมาเสือก
อ๋อพอดีเขาอยู่กลุ่มภาคกลางครับกับผมละครับแต่ว่าเขามาเสือกอะไรไม่รู้ มาต่อไปครับผม มาถามคุณตีทำงานหนักกันหรือเปล่า
โอเค ไป
มาตามมาครับตามมา ดีครับ
ครับผม
คุณตีครับบอกก่อนครับ คุณตีรู้สึกไงครับกับงานครั้งนี้ครับ
เฉยๆเลย ไม่มีความรู้สึกเลยทั้งนั้น
ตั้งกล้องไว้อย่างนี้ตลอดนะโอเคก็ตามมาครับเรามาติดตามผู้ชมคนต่อไปครับผม คุณรู้สึกไงกับกินอาหารนะครับวันนี้
หอมดีค่ะ หิวด้วยตอนนี้
<laughs> นะครับแล้วก็คุณรู้สึกเป็นกำลังใจให้กลุ่มนี้ไหมครับ
ไม่ค่ะ
เหรอครับ
ไม่
ทำไมครับ
มีบางคนที่ไม่ชอบ
ครับโอ้
อ๋อไม่เอ่ยชื่อ
แรงแรงแรง
อ๋อ ครับมาติดตามคนต่อไปแล้วครับ คนต่อไปที่เราจะติดตามคือ นาลืมนครับผมคนนี้แกสุดยอดจริงนาลืมนครับแกเธอปิดบังหน้าตาเพราะเมื่อคืนเธอจะเพิ่งยำเนื้อมาครับ ลืมน เธอไม่ขอเอ่ยนามครับแต่คลิปที่แล้ว คุณอาจจะเห็นนาลืมน
เต็มเต็ม
เต็มๆเลยมาตามมาครับ คนนี้ครับคนนี้แบบแบมครับ
น้องเน็ตน้องเน็ตเอาเราไป
แบมแบมก่อนครับ คุณรู้สึกไงกับกินอาหารเนาะ
ก็โอเคอะ
รู้สึกหิวบ้างไหมครับ
ไม่หิวเลยอะรู้สึกไม่อยากกินแล้ว
เหรอ ทำไมครับ
ก็แบบกลิ่นมันไม่ไหม้
เหรอครับอ๋อครับผม หน่อยคนนี้นี่ครับเกย์ครับคุณรู้สึกไงครับผม
เกมประจำห้องเกมประจำห้อง
คุณรู้สึกไงครับ บอกกูเมื่อกี้อัดตัวเลยดีกว่า
ไปข้ามไป
ครับ ติดตามต่อต่อไปครับมา ตอนนี้ดูคุณจะรับวงทำอะไรกันอยู่ คุณจะดูคุณจะรับวงอุ้ยอะไรเนี่ยเมนูอะไรครับผม
ไม่รู้ครับ
อะไรนะ
รออะไรกันนะ
ฟักทองทอดครับผม
น้ำมันน้อยไปเปล่า
น้ำมันต้องเยอะนะ อันนี้ครับ วันนี้ครับผมรู้สึกดีใจครับที่ได้มาเป็น
พิธีกรรับเชิญ
พิธีกรรับเชิญนะครับผมแต่ว่าในรายการครั้งต่อไปอาจจะมีคนอื่นมาก็ได้นะครับ อย่างผมก็ ปุรอก